ร้านนี้ผมก็มาถ่ายเป็นครั้งที่2นะฮะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะแต่ไม่ได้ อยู่หาดใหญ่นะอยู่บ้านไผ่นะ ร้านนี้ขายดีมากนะทุกคน
ว่าไหนคะ อันนี้50 45 40เอา50กลับไหมคะ50
อันนี้เป็นน้อง50 บาทนะโอ้น้องไก่ใหญ่มากทุกคน อันนี้จะเป็นโครงนะโครงไก่ โอ้สร้างเป็นถุงนี้เลยอะ ถุงใหญ่
200ค่ะ
โอ้ อันนี้ถุงนี้200 บาท
ค่ะ
เอาผักกับน้ำพริกกะปิไข่ชะอมนะคะ
อันนี้เป็นโครง
ไหมคะ อันนี้40กลับไหมคะ
โครงไก่เอาสับละเอียดแยกถุงนะครับ
เอากี่ตัวคะ
เอา 5 โครงครับเดี๋ยวมาเอา
เป็นร้านเล็กๆแต่ขายดีมากนะทุกคน อยู่ที่ตลาดบ้านไผ่นะเปิดขายทุกวันนะ แม่ค้าไม่ปวดแขนนะ ปวดแขนนะ
ปวดอยู่ค่ะ
<laughs>
พอไปถึงนวดก็หาย
พอไปถึงนวดก็หายนะ อันนี้คนเดียวกันที่สับไวๆไหมคนหลังนะ
ไม่ค่ะคนนี้
อ๋อคนละคนใช่ไหม
คนละคนค่ะ
อันนี้เป็นลูกเหรอ
อันนี้เป็นน้องชายค่ะ
อ๋อน้องชาย
ไหนคะอันนี้45
จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งอะสับไวๆนะ เนี่ยกำลังจะขึ้นใหม่แล้ว <coughs> อันนี้โครงเท่าไหร่อ่ะ35 บาท เห็นไหม เฮ้ยคนนี้ก็สับไวเหมือนกันนะ สับทีนึงนี่ดังถึงครึ่งตลาดเลย <laughs> มันเป็นเสน่ห์ของทางร้านนะทำให้คนแบบดึงดูดนะ ดึงดูดคน นะเนาะ โอ้โห เป็นร้านเล็กๆแต่ขายดีมาก ร้านนี้เขาจะขายหมดทุกวันนะโหเขาเอามาเยอะมากนะทุกคนขายหมดทุกวัน เขาจะมีน่องแล้วก็มีปีกนะ